อ้อหาไอ้หนีบกู โอ้ตัวใหญ่อยู่นะได้อยู่นะ ตัวใช้ได้อยู่
ต้องรีบเพื่อนขึ้นมาด้วย
เปิดเปิดเปิดเลยเปิดเลย
เพิ่นเพิ่นมองนี่ครับ
เออเปิดเปิดเอาเปิดเลยเออนี่เปิดดิอีกแล้วมา
นี่มองนี่เลย มองนี่เนาะ มาลองโอ้อันนี้ก็ไปไกลๆกูนี่
เออโอ้โหแรง
เอากลุ่มผักแท้ดิ
เออ
พักก่อนพักก่อน
โอ้มีกระตุกเนี่ยใจมันก็ไอ้มันก็แต่
สงกรานต์ค่อยว่ากัน เจ้าหา
กี่กัดเลยแต่กระบาลเวียนะ
บ่เฮาลองเบิ่งเด้อครับเรื่องนี้
หมกรวยไก่เลย
บ่บ่บ่เคยบ่เคยครับ
กุ้งอะไรนะกุ้ง
กุ้งบ่หยังบ่จักบ่เคยเห็นนะอันนี้
ไก่กบาลไปเจง
จักกุ้งหยังบ่ฮู้นำเด้อ แต่มันสิแข็งนะครับเนี่ย
เออ
แข็งนะครับ
อะไรแข็ง โอ้เจ๋งเหรอโอ้ดู
โอ้เนื้องามอยู่ครับ
เออหมาข้างนอกกบาล
เนื้อเนื้อ
โอ
เนี่ย้
มัน
จะงันเลย
มันเป็นอันนี้เลยเป็นสมองมาเลย
โอ
หน่ว้ยจะงานเปิ้ลแจ
เป็นสมองเออไอ้จะงันโอ้
โอ้ แม่นบ่
หวานนี่ก็รู้จริงเลยนะ
อันนี้ เออจับเจงเลยมัด
กันไตรอะไรกัดเนาะกันไตรนะ
โอ้แข็งครับ
กันไตร
มันแข็งกว่า
โยกันไตรกัด
บาดมือเลย
นอกกบาลเวีย
บ่มันโอ้ยหอยมาแต่ไสวะ
อ้าวแล้วมอยโอ้ยมอยใคร
มวยตอน
หลับเฮ้ย
มันมันก็คือสิเฮ็ดจักซี่ล่ะนี่คืออันกุ้งมังกรนี่ล่ะ
เห็นเต้กิโยกันไตรกัดข้างข้างเลยเต้บอกจริง
แต่ว่าเฮาเฮาบ่มี มันบ่มีไอ้ กรรไกรมา
มันไม่มีกันไตรบ่
อืมกรรไกรบ่มี เฮาก็เฮ็ดจังซี่ มันก็ขยายให้มันคือใหญ่ๆคือกุ้งมังกรใหญ่ๆนี่นะ
อื ม
เฮ็ดให้คือเขาแน่
มาหวาดแกมือกว่าเลย
อันเจอ
เตะนู่นนู่นหวาด
อาโกแกมือกบาลละ
อืม ไหนแล้ว นี่มันจะเป็นจังซี่
โอ้โห
อู้นี่ ยัง
นี่นี่
เขาเขาก็ ก็ขายกุ้งมังกรนี่ละ ขายกันนี่แหละครับแต่นี่มันสิใหญ่กว่า
เขาจะทายโยมุด ซาชิมิแต่เพิ่นจะท่าแต่
เนื้อเนื้อเนื้อมันแน่นครับ
ซาชิมิ
ตีมีอย่างจองซีอะไร
เออ เออแน่นเลย
เนื้อเนื้อมันแน่นครับ
เออแน่นเจ้ะ
เบิ่งเด้อเนี่ย
อืม
ชิมมึงเด้อ ชิมมึงก่อนเด้อครับ
นี่อะไรเว้ย
โอ้ชิมแบบรับนี้อันนี้ដាក់น้ำจิ้มលឹងតិចញ៉ាំនោះ
อืม แซ่บครับ อืม